อย่างที่บอกกันไปนะครับคุณผู้ชมวันนี้แขกรับเชิญของเรามาชุดใหญ่จัดเต็มมากเลยขอต้อนรับนะครับ น้องๆจากซีรีส์ ไทม์ผ่านเวลา Time The Series สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
วันนี้ผู้จัดนำทีมมาเองเลยนะครับ
ครับ สวัสดีแฟนๆช่อง 3 นะครับ เติร์ก คหบดี กัลย์จาฤกครับ ผู้จัดซีรีส์เรื่องไทม์ผ่านเวลาครับ
อ่ะพี่เติร์กพูดถึงเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจไงบ้างสำหรับไทม์ผ่านเวลา
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 3 นะครับ หลังจากที่ตัวเติร์กเองเนี่ยเราประสบความสำเร็จจากเรื่องไอหลงไหนจากเรื่องตินเต็มใจเนี่ยเราอยากจะลองหารสชาติใหม่ๆในการทำนะครับเรื่องไทม์ผ่านเวลาเนี่ยเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีบวกดราม่าเรื่องไทม์เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักระหว่างนักแสดงดาวรุ่งกับหนุ่มบาร์โฮสนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยหนุ่มบาร์โฮสเนี่ยเขาเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาจนโดนสังหารทำให้หนุ่มนักแสดงดาวรุ่งเนี่ยเขารู้สึกไม่เป็นอันทำงาน แล้วก็ปล่อยตัวเองไม่รับผิดชอบงาน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยไปพบชายปริศนา มอบนาฬิกาวิเศษมาให้ สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขในอดีตได้ ความสนุกของเรื่องนี้นะครับ อยู่ที่ว่าตัวนายเอกหรือว่าน้องจิมมี่เนี่ยเขาจะต้องกลับไปอยู่ในอดีตแล้วสืบเสาะให้ได้ว่าเหตุผลที่แฟนเขาโดนสังหารเนี่ยคืออะไร ความสนุกอีกอันหนึ่งก็คือระหว่างทางเนี่ย ตัวของจิมมี่เนี่ยเขาจะรู้หมดว่าเหตุการณ์แต่ละ step เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่เขาต้องทำเป็นเหมือนว่าเขาไม่รู้ นะครับ แล้วก็จะต้องไขปมคดีความต่างๆครับ
อ่ะให้น้องๆแนะนำตัวก่อนเลยใครเล่นเป็นใครยังไงบ้างนะฮะ เริ่มจากทางนู้นเลยครับพี่เต้ย
ครับ สวัสดีครับ ผมบาส การัณย์ครับ รับบทเป็นปาร์คครับ
สวัสดีครับ เพชรครับ รับบทเป็นบิวครับ
อันนี้ก็คือเป็นคู่ทางนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทางนี้นะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมจิมมี่ จิรเมธนะครับผมรับบทเป็นต้าหรือว่าโฟมนั่นเองครับ
สวัสดีครับ ผมแคมป์ คุณาธิปนะครับ รับบทเป็นคิดนะครับ
สวัสดีครับ ผมอะตอม ปิยวัฒน์ครับ รับบทเป็นลิตเติ้ลครับ
สวัสดีครับ ผมแจม พีรภัทรนะครับ รับบทเป็นกองทัพครับ
ก็คือจะเป็น3คู่หรือว่าฮะ
ถูกต้องใช่ไหม3คู่ครับ
ให้แนะนำกันหน่อยดีกว่าครับ แต่ละคู่เขามีความเด่นความอะไรกันของคู่เขากันบ้างคู่ไหนก่อนดีคู่นี้ก่อนละกันเนาะคู่นั้นคู่กลางก่อนเลย
จิมมี่ครับ
ครับก็สำหรับคู่ของเรานะครับผมโฟมกับคริสนะครับก็จะเน้นไปทางเรื่องของดราม่านะครับผมก็อย่างที่พี่เติร์กบอกไปว่าจะเป็นเรื่องของตัวผมเองที่ย้อนเวลากลับไปเพื่อตามหาสาเหตุที่ว่าทำไมคนรักเราถึงตาย ก็จะมีความดราม่าเกิดขึ้นมากมาย มีทั้งความเศร้า ความโสด ความโกรธแล้วก็มีแอคชั่นด้วยใช่ไหมครับพี่แคมป์
ความโสดความโสด
โสดว่าเราย้อนเวลากลับไป ตั้งแต่
สดมา
ตามสด ใช่ แล้วก็แอคชั่นด้วยใช่ไหมพี่แคม
ด้วยครับ ของผมก็จะเป็นอดีตที่มีปมครับ แล้วก็กระเสือกกระสนมาทำงานในกรุงเทพมาเจอความรักดีๆ แต่ว่าต้องยอมเสียสละน้องเขาไปแบบต้องลุยงานตลอดเพื่อแบบตัวเองอยากรวยครับ แล้วก็แบบอยู่ดีแบบโดนยิงตายได้ไงก็ไม่รู้อันนี้มันปริศนาครับในซีรีส์ต้องไปติดตามครับ อันนี้
อ๋อคือเราจะโดนยิงตายแล้วก็คือจะย้อนไปเจอกันอีกทีใน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
จะได้
แล้วเมื่อกี้อะไรที่บอกว่าบาร์โฮสนี่คืออะไรนะฮะ
อ่ะ คือ
โฟกัสเรื่องนี้เลย
จริงๆอ่ะโดยปูมหลังของเรื่องนะครับ คือสองคนเนี้ยเขาเป็น เด็กมาจากต่างจังหวัดที่อยากจะเข้ามาเติบโตนะครับในเมืองกรุง ทีนี้เนี่ยช่วงระยะเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาเลยเริ่มด้วยความที่เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีอะไรเนี่ยเขาก็เลยเริ่มจากการที่ทำงานในบาร์โฮสก็คือพบรักกันในบาร์โฮสครับใช่ใช่ครับผม
แล้วมีคนอื่นอีกไหมฮะ
มีฮะ
คู่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวพี่ถือให้
ได้ครับผม
อีกคู่หนึ่งของเรา
คู่เราเป็นยังไงเอ่ย
ครับสำหรับคู่เรานะครับจะเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะเฮฮาสักนิดนึงครับผม
เน้นไปทาง comedy
comedy ใช่ใช่ใช่ครับผมพวกเราสองคนก็เล่นเป็นเพื่อนของแคมป์กับจิมมี่นี่แหละครับผมในเรื่องใช่ครับ
แล้วก็คู่เราเนี่ยจะมีเน้นเรื่องความร้อนแรงเป็นพิเศษ
จะมีความเร่าร้อน
ร้อนแรง แรงฮะ
ต้องไปติดตามดูกันครับว่าจะร้อนแรงขนาดไหน
เรียกได้ว่านำเสนอเลย
นำเสนอคู่เรา
นำเสนอเลย
ต้องรอดูต้องรอดู
เขา present ความร้อนแรง present ในความแบบย้อนหาปมอะไรบู๊อะไรไป
คู่นี้เขาชัดเจนมากครับพี่แป๊ะเขาบอกเลยร้อนแรงก็เดี๋ยวดูกันว่าร้อนแรงยังไง
แต่คือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในวัยทำงานใช่ไหมเป็นเพื่อน
วัยทำงานใช่ครับใช่ครับ
แล้วคู่ต่อไปนะครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงวัยทำงานแล้วตอนนี้จะเป็นวัยรุ่นวัยมัธยมกันบ้างนะครับอย่างส่วนของคู่ของเราจะเน้นความน่ารักวัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับ แนววัยรุ่น
อันนี้ก็คือเป็นตอนสมัย
แบบน่ารักน่ารักคือจริงๆในเรื่องสองคนเนี้เขาก็เป็นแอบรักกันมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ปรากฏว่ามีอีกคนหนึ่งเนี่ยที่ทางบ้านเนี่ยอยากจะส่งไปต่างประเทศทำให้ต่างฝ่ายต่างแรกๆเนี่ยจะไม่สมหวังในความรักแต่จะสมหวังหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้ดูกันมากกว่า
ถามที่มาที่ไปของพล็อตเรื่องหน่อยครับเตอร์ครับว่าเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เราแบบไปได้อะไรยังไงมาเอ่ย
ครับก็อย่างที่เต๋อบอกตอนแรกนะครับว่าเราก่อนหน้านี้เราทำเรื่องไอ้หลงไหนกับตีนเต็มใจเนี่ยมันจะเป็น rom-com นะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเต๋อรู้สึกเอ้ยเราอ่ะเคยทำละครแนวแอคชั่นมาก่อนเรารู้สึกว่าเราอยากเอาความถนัดตัวเองเนี่ยเข้ามาใส่ในการทำซีรีส์ก็ประจวบเหมาะว่าเราได้ partner ที่ดีนะครับ บริษัท GYB Entertainment เนี่ยก็เข้ามาเสนอว่าพี่เติร์กเนี่ยมีนิยายเรื่องนี้เรื่องไทม์ผ่านเวลาได้รับรางวัลชนะเลิศมา ลองดูไหมชองเนี่ยมันน่าสนใจเป็นเรื่องของการย้อนเวลาเป็นเรื่องของ บาร์โฮสเป็นเรื่องของการที่มันมี action เข้ามาเกี่ยวข้องเราบอก เออน่าสนใจนะงั้นพิจารณาลองทำเรื่องนี้แล้วกันเราจะได้มีการเปลี่ยนช่องในการทำบ้างนะครับก็เลยก่อเกิดขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ไทม์ผ่านเวลาเนี่ยแหละครับ
ถามหน่อยพี่อยากรู้ว่าในเรื่องเนี่ยอะไรที่มันจะเป็นการข้ามผ่านเวลาได้อะ
ข้ามผ่านเวลาก็
มันจะไปย้อนไปได้ยังไง
แอบขาย
ไม่ครับถ้ากิน
นึกถึงพรหมลิขิต
นั่ง time machine หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนพรหมลิขิตช่อง3นี่ก็แบบมีอะไรนะ กฤษณกาลี
อะไรอย่างเงี้ย
กฤษณกาลี
คัมภีร์
ก็จริงๆถ้าเกิดไม่ติดอะไรก็ขออยู่จักรวาลเดียวกันกฤษณกาลีก็ได้นะ
แต่ของเรา
ของเราก็จริงๆเนี่ยมันก็ ที่แอบ spoil EP 1เนาะจริงๆ ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการโปรโมทของช่อง 3 ไปแล้วนะครับว่ามีในเรื่อง EP 1เนี่ยจะเป็นการเปิดตัวชายหนุ่มปริศนาที่มีนาฬิกาโบราณ ที่สามารถทำให้เดินทางผ่านเวลาได้
ผ่านนาฬิกา
ใช่ผ่านนาฬิกาโบราณครับ
โอ้เอาจริงๆเรื่องนี้ถ้าเราพอมาทำอย่างเงี้ยครับเป็นซีรีส์มันยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ารายละเอียดมันเท่าที่ฟังจากตัวพูด เยอะอยู่เหมือนกันนะในการสื่อสารหลายๆอย่างให้แบบ
เราใช้วิธีการนำเสนอที่เราอยากให้คนดูสนุกและเราไม่ได้ย้อนกลับไปกลับมานะครับคืออย่างถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราอาจจะให้รู้เลยว่าย้อนเวลาอันนี้คือกลับเข้าสู่อดีตแล้วแต่ว่าความสนุกของเรื่องที่เราอยากให้คนดูติดตามเนี่ยคือตัวในเอกเนี่ยโฟมเนี่ย เขาจะต้องกลับไปเจอกลุ่มเพื่อนๆเก่าของเขาแล้วเพื่อนๆเก่าของเขาเนี่ย มันเหมือนมันไม่รู้จักกันน่ะแต่ตัวเขารู้หมดว่า แต่ละคนใครจะคู่ใครใครจะเป็นยังไง สมมุติว่า
เขามาจากอนาคต
เขามาเจอคนนี้เขาก็แอบ spoil อยู่เออเนี่ยเดี๋ยวสองคนนี้เดี๋ยวก็ตกหลุมรักกันแล้วนายเนี่ยจะยอมเขาทั้งหมดเลยนะ เพื่อนก็งงพูดอะไร ฉันไม่เคยยอมใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหมือนย้อนกลับไปแต่ไม่ได้ในระยะเวลาที่นานอยู่ในช่วงแบบช่วงชีวิตอันนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่ครับ คือถ้าเกิดอย่างในเรื่องนี่ก็แอบ spoil ได้คร่าวๆว่าย้อนไปในระยะเวลา 5 ปีนะครับ แล้ว ช่วงระยะเวลาที่ย้อนที่เราจะนำเสนอใน EP 1เนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ของไทยด้วย
นี่ไงมีจับโยงด้วย
ใช่
มีประวัติศาสตร์ด้วย
นะฮะถามแต่ละคู่หน่อยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วจะออกอากาศแล้วด้วยเนี่ยได้ดูบ้างหรือยัง
โอ้ยยังไม่ได้ดูเลย
จริงเหรอ
เอาจริงยังไม่ได้ดูตัวของตัวเองเลยครับในแต่ละ EP ใช่ครับเราก็จะเห็น
ตัวอย่าง
ตัวอย่างอะไรเฉยๆก็ถามว่าวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวแล้วก็ on air เป็น EP แรก ก็จะรู้สึกตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
ใช่ครับผมนอนไม่หลับเลยครับผมจริง อันนี้นอนไม่หลับจริง
นอนไม่หลับจริง
นอนไม่หลับจริง
ตาค้ำมาก
ใช่ ตาค้ำมากเลยครับ
สองคนนัดแนะกันนอนไม่หลับมาคุยกันอยู่ตื่นเต้นว่าเรื่องจะเป็นยังไงใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าจากตัวอย่างที่เปิดออกมา
ใช่ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าแบบตื่นเต้นมากอยากรู้ว่าพอตัวเต็มแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนเนี่ยแล้วก็รวมถึงเบื้องหลังด้วยก็ค่อนข้างจะเต็มที่มากๆเลยครับ
มาก
ใช่ก็อยากให้ทุกคนนั้นมอบความรักให้กับไทม์ผ่านเวลาของเราครับ
โอ้โห
พูดดีขอความรักเลยนะ
นี่ไง กดดันอีกสองคู่แล้วนะอย่างเงี้ยพูดกดดันอีกสองคู่แล้วนะ
ตายเลยนะ
เออ
มา
สองคู่
อ่ะไม่ให้คู่เล็กก่อนให้คู่เล็กก่อนให้คู่เล็ก
ทางนี้กันมาทางนี้กันทางนี้กัน
เปิดมาขนาดนี้
ก่อนเดี๋ยวเขาจะแบบไปไม่ถูกซะ
อ่ะ คู่นี้ก็คือความรักของมันจะมีเส้นรักเลยไหมฮะหรือว่ายังไงฮะสำหรับคู่นี้
มีครับก็จะมีเป็นพัฒนาความสัมพันธ์ให้คนดูได้ติดตามว่าความรักเขาจะพัฒนาไปได้ถึงขนาดไหนแต่คู่นี้จะเป็นเดี๋ยวผมแบ่งอย่างนี้3 คู่คู่นี้เขาจะเป็น
อ่ะ
รักแบบโงหัวไม่ขึ้น
หัวปลากหัวปลาม
รักมากถึงกับย้อนไปหาอดีตไปแก้ไขอะไรเงี้ย
หัวปากหัวปาม ใช่ แต่ว่าความน่ารักของเขาเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหมือนมีอารมณ์เพื่อนกันอาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่าชอบกันหรือเปล่าส่วนคู่นี้นะฮะบอกเลยขายเลยความร้อนแรงอย่างที่เขาบอกเขามั่นใจเรื่องนี้แล้วก็ยกให้เขาไปเลย
คู่นี้ยังไงครับ
เปิดมาปุ๊บร้อนแรงเลย
เดี๋ยวรู้ร้อนแรงยังไงอาจจะมีคนร้อนแรงอย่างอื่นโดนชกนงชกหน้า
ฟาดได้ฟาดอย่างนี้นะ
ฟาดได้ฟาดส่วนคู่นี้ครับจะเป็นแบบน่ารักน่ารักมี ชอบระบายสีสอนศิลปะให้กันเขาก็จะเป็นความ
มี moment อย่างงาน
น่ารักที่สดใสอะไรแบบนี้ครับ
ก็คือหลายหลาย
สดใสละมุน
moment เลยเรื่องนี้
หลากหลาย moment ใช่ครับ
อันนั้นเน้น NC อันนี้
โอ้ยเอาตรงเลย
เน้น NC
คือกระจายกันเลย
อ๋อคู่เราขาย NC เออ
มีเป็นยังไงฮะ
คู่เราอยากเอาแบบตื่นเต้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
คู่เรา
โอ้นี่ตื่นเต้นจนพูดไม่ออกมือสั่นมาแล้ว <laughs> ก็หลังจากที่รู้ว่าจะได้ออนในวันนี้แล้วก็ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ยังทักบอกพ่อกับแม่อยู่เลยครับว่าอย่าลืมเปิดช่อง3ทิ้งไว้ครับตั้งแต่เช้าเลยจะได้เห็นแจมออกทีวีแล้ว
เฮ้ย
พ่อแม่ครับได้ออกทีวีแล้วนะครับ
เดี๋ยวพ่อแม่ดูแต่เช้า สี่ทุ่ม 45หลับก่อนยุ่งเลย ต้องไปปลุกอีกทีตอนนั้นนะ
ปลุกเลยครับไม่ได้ไม่ได้
ครับก็ตื่นเต้นมากครับก็วันนี้ด้วยเป็นถ่าย EP แรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็เป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ
อันนี้เรื่องแรกกันทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะโอ้ยการแสดงเป็นไงฮะพี่เติร์ก
ก็เราก็เคี่ยวเข็นมาเป็นระยะเวลาปีกว่าๆนะครับคือจริงๆเนี่ยทุกคนเขาจะเราอยากจะให้เขาคุ้นเคยกันจริงๆก็ช่วงระยะเวลาก่อนที่เราจะ on air เนี่ยเราก็ทำการบ้านแล้วก็เวิร์กช็อปกันเยอะพอสมควรก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนในที่นี้ด้วยครับ
ใหม่หมดเลยไหมฮะหรือว่าใครพอมีประสบการณ์มาบ้าง
ใหม่หมดเลยครับใช่ครับผม
ใหม่หมดเลยใหม่หมดเลย
ครับ
แกะกล่องเลยครับผม
แกะกล่องกันเลย
สดใหม่สุดๆ
คู่ของเราฮะ
คู่อีกคู่หนึ่งครับ
ก็ของผมก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับรู้สึกว่าระยะเวลาแบบ1 ปีผมทำการบ้านแบบกับน้องกับทุกคนมาตลอดก็รู้สึกว่าทุกคนแบบเต็มที่มากครับ 100% แน่นอนครับเรื่องนี้ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับจริงครับทุกคนพวกเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะทั้งสุขทั้งทุกข์เวิร์กช็อปต่างๆแล้วก็ซีนของพวกเราก็มีความดราม่าค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีเราก็แบบร้องไห้เศร้า
ใช่ร้องโอ้
<laughs> แล้วก็มีแอคชั่นด้วยก็เป็นการแอคชั่นครั้งแรกของพวกเราด้วยเนาะพี่แคมป์
ใช่ครับ สนุกครับสนุก
ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตามพวกเราจริงๆครับไทม์ผ่านเวลานะครับผม
ครับเรียกว่ารวมทุกรสไว้ในซีรีส์เรื่องนี้ถามเติร์กหน่อยว่า
ครับ
เรื่องนี้คิดว่ามันจะมีความพิเศษหรือว่าความสนุกแตกต่างอะไรยังไงจากผ่านมาบ้างเอ่ย
บอกเลยว่ามันครบทุกรสชาตินะครับอย่างที่เติร์กบอกเพราะว่านอกเหนือจากเป็นแอคชั่นแนวที่เติร์กถนัดแล้วเนี่ยมันมีความเป็นแฟนตาซีเข้ามาผสมแล้วก็เรื่องของความรักที่หลากหลายในช่วง2วัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักที่สดใสเรื่องนำเสนอชีวิตของบุคคลของเรื่องอาชีพนะครับผมก็อยากจะให้ติดตามครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายที่ได้รับความนิยม แล้วก็ช่องเนี่ยน่าสนใจมากก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่อง Time The Series ด้วยครับ
ครับถามหน่อยที่บอกว่าแอคชั่นเนี่ยแอคชั่นนำเนี่ยคู่ไหนหนักสุดหรือว่าใครต้องแบบแอคชั่นหนักสุดหรือเท่าๆกันหมด
ถามว่าใครโดนหนักสุดดีกว่า
ใครโดน
เอาจริงเหรอ
ใครโดนหนัก
มีคนโดนด้วยเหรอ
ยังมีรอยอยู่เลยเปล่าครับพี่บาส
ก็อย่างถ้าเกิดเรา EP 1อะนะครับอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยก็เราก็จะมีให้เห็นเบาๆก่อนเป็นฉากไล่ล่าวิ่งไล่อะนะครับแต่ว่า EP 2 ก็จะเริ่มมีการ ใช้หมัดใช้มวยเข้ามาแล้วฮะ ก็ดูก็อยากจะให้ทุกคนรุ้นกันนะว่าใครใครในที่นี้จะโดนชกก่อน
มันจะบู๊กันยังไง มันจะบู๊
ครับ
เหตุผลที่จะต้องบู๊
จับคู่บู๊อะไรยังไงกันอย่างนี้
ใช่ครับคือเขาเนี่ยไม่ได้ตีกันนะฮะในเรื่องเข้าใจเพราะว่าด้วยความที่ตัวพระเอกของเราเนี่ยดันเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับธุรกิจสีเทานะครับก็จะโดนคนไล่ล่าโดนอะไรก็แล้วแต่ส่วนเจ้านี่ในเรื่องเนี่ยเป็นลูกคุณหนู คุณแม่มีบริการดลายล้อมอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลามารู้อีกทีนึงว่าลูกตัวเองอะอยากจะมีอิสรภาพหนีไปทำงานหนีไปเที่ยวหนีไปทำงานอยู่ในบาร์โฮสก็ส่งบริการดไปล้อมในร้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็เกิดการมีเรื่องมีราวชกต่อยขึ้นเราก็เป็นฉากสนุกสนานบางครั้งเนี่ยเราก็มีทั้งแอคชั่นที่จริงจังแล้วก็แอคชั่นที่บวก comedy เข้าไป เพื่อให้มันมีความหลากหลายในรสชาติในการนำเสนอ
ดูจากตัวอย่าง
เราออกเลยนะแอคชั่นแบบ comedy ใช่ไหม
comedy
ดูจากตัวอย่างแล้วคือมันมีหลายแนวเนาะมีความแบบ comedy ด้วยบูแอคชั่นด้วย
ที่สำคัญนะครับเรื่องนี้เนี่ยเรารวมนักแสดงรุ่นใหญ่
เยอะมาก
หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่โก้นะครับธีรศักดิ์นะครับพี่อ้วนรีเทิร์นหรือว่าพี่แพรรี่ไพวันนะครับผมน้องเจสสิก้านะครับก็อีกหลายท่านเลยที่มาร่วมโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าเรื่องนี้เราแน่น
แต่รู้สึกพี่ของแพรรี่นี่น่าจะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะมาม่าซังหรือเปล่า
ถูกต้อง
ดูจากตัวอย่างเนี่ยสอนงานเด็กใหม่หน่อยซิอย่างเงี้ย
เป็นมาดามเหรอ
ใช่เขานี่แบบว่าพอเวลาเขาเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยคือ character ที่เขานำเสนอเนี่ยมันออกมาแล้วมันสนุกสนานอย่างนั้นจริงๆ อย่างสมมุติว่าในฉากที่เขาไปเจอตัวของโฟมอย่างเงี้ยเห็นครั้งแรกก็โอ้มาทำงานเหรอจะหล่อจังเลยอะไรเงี้ยมันจะมีการกระเซ้าเย้าแหย่กันให้รู้สึกว่าโอ้น่ารักน่าหยิกน่าชังอะไรเงี้ยครับก็เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าพี่แพรรี่เขา MPV เหมือนกันก็โอ้โห ทำออกมาให้น่าดูน่าสนใจเลยครับ
นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับที่ตั้งใจผลิตออกมานะฮะจะได้ดูกันแล้วอะไรยังไงบ้างเอ่ยอยากให้ตั้งตารอยังไง
ครับก็อยากจะฝากด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยตั้งใจมากกับการที่กลับมาช่อง 3 ในครั้งนี้ แล้วก็ต้นปีด้วยฝากด้วยนะครับ เรื่อง Time The Series Time ผ่านเวลาทางช่อง 3 นะครับ ทุกวันอังคารเวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ครับ
ผู้จัดพูดไปขนาดนี้แล้วเรามาไล่แต่ละคนดีกว่าจะเหลืออะไรกันบ้าง
คู่นี้
ให้คู่เลยก่อนให้น้องเล็กก่อนน้องเล็กก่อน
คู่ของเราแล้วฝากซีรีส์ของเราฮะ
ครับก็ ฝากความน่ารักของเราแล้วกันนะครับ ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมมาดูนะครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ อยากรู้ว่าความรักของเราจะลงเอยแบบไหนเนี่ย ก็ต้องติดตามนะครับ Time the Series ครับ
กระโดดมาคู่นี้ก่อน
ครับผม ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมถ้าทั้งหมดของ ทั้งเรื่องของพวกเราเลยเนี่ยพวกเราก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งใจกันจริงๆครับผมรวมถึงการเวิร์กช็อปต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆครับพวกเราก็เป็นนักแสดงใหม่ยังไงก็ขอโอกาสให้พวกเราได้แสดงศักยภาพให้กับทุกคนได้เห็นด้วยนะครับ
โอ้โหอ้อนเก่งจริง
อ้อนเก่งมาก
สายอ้อนมากเลย
พวงมาลัยต้องเข้าเลย
แม่ยกต้องมาแม่ยกต้องมาแล้ว ก็เพชรนะครับก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่พี่บาสพูดไปเลยว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจกันมากใช้เวลาเวิร์กช็อปกันยาวนานจริง ๆ แล้วก็พวกเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมารับความโปกฮาของพวกเรา มารับความน่ารักของน้องๆมารับดราม่าของคู่นี้ด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วก็
ครับ
ครับผมก็สำหรับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่า character ของแต่ละคนเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับว่าแบบ ว่าสนุกยังไงหรือว่ามีสีสันยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เรื่อง Time the Series ของเรานะครับ ว่าเราสองคนมีดราม่าหรือว่าแอคชั่นยังไง ก็รู้สึกว่าผมเล่นเต็มที่นะครับ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครั้งแรกเหมือนกันก็ฝากด้วยนะครับ
So for Inter fans, our Time the Series will on air today for first episode on Channel 3 around 10:45 p.m. Don't forget to follow us, Time the Series. Thank you.
นะฮะภาคอินเตอร์ก็มานะ ต้องมีอยู่แล้วแฟนต่างชาตินะฮะโอ้ติดตามกันได้นะครับ เชื่อว่าจะเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่จะสร้างความสนุกความประทับใจ แล้วก็หลายๆคนอาจจะถูกน้องๆทุกคนนี้ตกไปเป็นด้อมกันได้นะฮะทุกวันอังคารทางช่อง 3 นะครับ4ทุ่ม20
40
45อ๋อขอโทษโทษ4ทุ่ม45นะฮะทางช่อง 3 20 ดูละครกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวต่อด้วยซีรีส์นะฮะเอาอีกต้องขอบคุณทั้ง 7 คนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามผลงานนะฮะไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาพูดคุยกันอีก
อัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะ
ด้วยกันนะฮะสำหรับ Time the